การตรวจสอบคุณภาพ Plant Protein เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งเพื่อให้มั่นใจว่าผลิตภัณฑ์มีคุณค่าทางโภชนาการ ความปลอดภัย และคุณสมบัติทางกายภาพตามที่กำหนดค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคที่ความต้องการโปรตีนจากพืชเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง จึงจำเป็นต้องมีการตรวจสอบคุณภาพครอบคลุมหลายด้านดังนี้ค่ะ หนึ่ง การวิเคราะห์ปริมาณโปรตีน เป็นพื้นฐานที่สำคัญที่สุดในการตรวจสอบคุณภาพค่ะ เพื่อยืนยันว่าผลิตภัณฑ์มีปริมาณโปรตีนเป็นไปตามที่กำหนดค่ะ โดยโปรตีนจากพืชแบ่งเป็น สาม ประเภทดังนี้ค่ะ หนึ่ง Plant Protein Concentrate หรือโปรตีนเข้มข้นจากพืช เป็นรูปแบบที่ผ่านกระบวนการสกัด โดยจะเน้นการแยกโปรตีนออกจากส่วนประกอบอื่น ๆ ในพืชค่ะ สอง Plant Protein Hydrolysate เป็นโปรตีนที่ผ่านกระบวนการย่อยด้วยเอนไซม์หรือกรดเพื่อให้โมเลกุลโปรตีนขนาดใหญ่แตกตัวเป็นเปปไทด์ขนาดเล็กค่ะ สาม Plant Protein Isolate เป็นรูปแบบที่ผ่านกระบวนการสกัด และแยกสารที่ไม่ใช่โปรตีนออกไปให้ได้มากที่สุดค่ะทำให้โปรตีนมีความบริสุทธิ์สูงค่ะ การตรวจสอบค่าโปรตีนสามารถตรวจสอบได้ด้วยวิธี Kjeldahl ค่ะ ซึ่งเป็นวิธีที่ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวาง เช่น เอ โอ เอ ซี Method ค่ะ โดยเป็นการวัดปริมาณไนโตรเจนทั้งหมดในตัวอย่าง แล้วนำมาคำนวณเป็นปริมาณโปรตีน โดยใช้ค่า factor ที่เหมาะสมกับโปรตีนชนิดนั้นๆ ค่ะ สอง การประเมินคุณภาพโปรตีนค่ะ เป็นปริมาณโปรตีนเพียงอย่างเดียวไม่เพียงพอ โปรตีนที่ดีจะต้องมีกรดอะมิโนจำเป็น เก้า ชนิดดังนี้ค่ะ หนึ่ง ฮิสติดีน สอง ไอโซลิวซีน สาม ลิวซีน สี่ ไลซีน ห้า เมไทโอนีน หก ฟีนิลอะลานีน เจ็ด ทรีโอนีน แปด ทริปโตเฟน เก้า วาลิน การวิเคราะห์กรดอะมิโนสามารถทดสอบด้วยเทคนิค เอช พี แอล ซี หรือ จี ซี เอ็ม เอส ค่ะ สาม การตรวจสอบสารปนเปื้อน เป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับความปลอดภัยของผู้บริโภค โดยหัวข้อที่จะทดสอบได้แก่ หนึ่ง โลหะหนัก เพื่อยืนยันว่าผลิตภัณฑ์ปราศจากโลหะหนักที่เป็นอันตราย เช่น ตะกั่ว สารหนู แคดเมียม และปรอทค่ะ สอง เชื้อจุลินทรีย์ก่อโรค เพื่อยืนยันว่าผลิตภัณฑ์ปราศจากเชื้อจุลินทรีย์ แบคทีเรีย ยีสต์รา และเชื้อจุลินทรีย์ก่อโรคอื่น ๆ ค่ะ สาม สารก่อภูมิแพ้หรืออัลเลอร์เจนสำหรับโปรตีนจากพืชที่มาจากแหล่งที่อาจเป็นสารก่อภูมิแพ้ เช่น ถั่วเหลืองหรือถั่วลิสงค่ะ สี่ การวิเคราะห์คุณภาพทางกายภาพและเคมีค่ะ ได้แก่ความชื้น สี การละลาย ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่สำคัญของผลิตภัณฑ์โปรตีนจากพืชค่ะ ห้า การตรวจสอบ จี เอ็ม โอ เอส หรือ Genetically Modified Organism การยืนยันว่า Plant Protein Non จี เอ็ม โอ คือการยืนยันว่าผลิตภัณฑ์นั้นไม่ได้มาจากพืชที่มีการดัดแปลงพันธุกรรม อย่างไรก็ตามการตรวจสอบคุณภาพ Plant Protein ควรทำอย่างครบวงจรตั้งแต่วัตถุดิบกระบวนการผลิต ไปจนถึงผลิตภัณฑ์สำเร็จรูป เพื่อให้โปรตีนจากพืชมีคุณภาพสูงปลอดภัยและตรงตามมาตรฐานที่กำหนดค่ะ